สวัสดีครับ นี้ nontok อยู่ที่ ไอ ดี ใหม่นะครับ <coughs> ไอ ดี เซิร์ฟหกสามแปดนะครับ วันนี้จะพา ไอ ดี ไก่ ไป ลงข้ามเซิร์ฟนะครับ เวลาของลงข้ามเซิร์ฟเนี่ยมันจะมีตรงมุมเนี้ยเห็นป่ะ ทุกวันเวลา สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสาม นะครับ จะได้คูณสอง แต่นี้เลยเวลามานานแล้วแหละ ก็เดี๋ยวไปเข้า เลยเนาะ เสียเวลา ก็อันนี้ผมจะล็อก ไอ ดี หลักไว้อีกเครื่องหนึ่งนะครับ คือวันนี้จะเห็นแปลกๆหน่อยนะ ประมาณว่า ผมขโมยคอมลูกมาเครื่องหนึ่ง ไม่ขโมยคอมหรอก ได้การ์ดจอมาอันหนึ่ง แล้วก็เลยซื้อคอมมาใส่การ์ดจอ <laughs> พอการ์ดจอโดยเฉพาะเลยนะครับ เลยถึงได้ซื้อซื้อคอมมาใส่ก็เลยลองอัดคลิปผ่านคอมดู ปกติผมอ่านใส่มือถือนะ อันนี้ใส่รหัสเข้าไป มันจะมีลูกศร มันจะไม่เหมือนปกตินะ ก็สำหรับใครที่มี ไอ ดี หลักที่แบกไหวนะ <coughs> ก็ทำแบบผมก็ได้นะครับ มันจะไม่เสีย สิทธิ์เสียอะไรนะ ก็อย่างเงี้ยเราก็ตีไป พอถึงเวฟสุดท้ายแล้วก็กดออกนะครับ อันนี้ก็คือจะชิวๆเลยนะ อันนี้ก็ตีไป แต่ถ้าเกิดว่า เราจะเอา ไอ ดี หลักขึ้นจอก็ได้นะ แต่ที่ผมเอามาแบกนะ แค่พามาแบกเฉยๆ <laughs> ก็สำหรับของในด่านนะ ถ้าเป็นสิทธิ์ช่วยเหลือของในด่านมันจะคล้ายๆกันนะครับ จะต่างกันไม่เยอะนะครับ ด่านนี้ก็ตีไปเลยเนาะ แล้วก็ไปใช้ อีก ไอ ดี หนึ่งสร้างห้อง ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็กดเข้า อ่ะนี่มาแล้วเห็นไหม อ่าเดี๋ยวผมจะเก็บสิทธิ์สร้างห้องไว้ให้ดูนะว่าทำยังไง <coughs> อ่ะ กดไม่ครบ <coughs> แล้ววันนี้คลิปมันอาจจะแปลกๆตาหน่อยนะ คลิปแรกเลยที่ใช้คอมอัด แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆ สำหรับด่านข้ามเซิร์ฟนะครับถ้าเป็นยูโนวาเนี่ย มันจะเล่นได้หลายหลายด่านเลยนะ จะไปติดก็ตรงด่าน อ่า ด่านวานด่านสิบเอ็ดนั่นแหละ จากนั้นตีวานไม่ค่อยจะเข้านะครับ งั้นเราก็ตีไปปั๊บ พอเสร็จแล้วใช่ป่ะ เราก็กด ไอ ดี หลักออก แค่นี้ครับ และสิทธิ์สร้างมันก็จะยังอยู่นะครับสิทธิ์สร้างจะไม่หายไปไหนนะครับ เพราะเราตีไม่จบ เดี๋ยวรออันนี้จบก่อน เดี๋ยวเข้าให้ดูอีกรอบหนึ่ง อ่าแล้วกดเข้าด่านเดิมนะจะสังเกตว่าของที่ drop จากสิทธิ์ช่วยนี่นะ เดี๋ยวเขาดูของที่ drop จากสิทธิ์ช่วยนะ มันจะไม่ต่างกันเยอะนะครับ สำหรับแต่ละด่านนะ อันนี้สิทธิ์สร้างเหลืออยู่เห็นใช่ไหม สร้างมาสองรอบแล้ว ส่วน ไอ ดี เนี้ย ไอ ดี ไอ ดี ใหม่เนี่ยมันเป็นสิทธิ์ช่วยแล้วนะ ไม่ใช่สิทธิ์สร้างแล้วนะ สิทธิ์เนี่ยมันจะมีสองแบบคือสิทธิ์ช่วยช่วยคนอื่นนะกับสิทธิ์สร้างห้องนะครับ รอบแรกจะคือจะเป็นการใช้สิทธิ์สร้างห้องนะครับรอบสองจะเป็นสิทธิ์ช่วยเหลือ ประมาณนี้นะครับสำหรับด่านครับเซิร์ฟ ก็เลยผมอยากให้ช่วยๆกันนะใครที่พอแบกไหวก็ แบกไอดีจบไปด้วยเกมจะได้น่าเล่นขึ้นนะครับ <coughs> ยิ่งมีคนเก่งเยอะๆคนโหดๆเยอะๆผมว่าเกมมันยิ่งจะสนุกนะ เราจะตีไปเลยเนาะเดี๋ยวไปดูสิทธิ์สร้างอีกทีหนึ่ง อันนี้เราไปด่านนี้ใช่ป่ะ มันจะได้ไอ หินลี ของเส้นทางฝึกฝนสีม่วงนะสำหรับสองด่านด่านนี้นะ กับด่านเมื่อกี้ด่าน บินอ่ะ มันจะได้เป็นหินสีม่วง แต่ถ้าเป็นหินสีฟ้ามันจะได้สองด่านแรกนะครับ สิทธิ์ช่วยก็มีโอกาสได้หินลีเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นสิทธิ์สร้างมันจะได้ของตามที่ นี่นะ ถ้าเป็นสิทธิ์สร้างห้องจะได้ของตามนี้ มันก็จะกดเยอะแยะหน่อยเนาะ <laughs> ใช่แล้วด่านนี้ผมต้องเก็บสิทธิ์สร้างไว้เนาะ เพราะเวลประมาณนี้ประมาณหกสิบกว่าเจ็ดสิบเนี่ยมันจะใช้ สีม่วงกับสีทองค่อนข้างเยอะนะครับ สีขาวไม่ค่อยได้ใช้ สีขาวจะใช้ก็คือเอาไป แลก ให้เป็นสีม่วงกันแหละ ก็พอเข้าใจเนาะสำหรับด่านข้ามเซิร์ฟ เดี๋ยวเราไปดูหมวดอื่นกัน กลัวจะเบื่อ <laughs> เหมือนเมื่อตีโชว์ไอดีหลักนะใช่ไหม ออกไปก่อน นี่ก็รอ cooldown นะมันจะเสียเวลาตรงนี้ครับตรงที่รอ cooldown ก็เวลาที่มีคนออกนอกห้องแล้วหัวร้อนอ่ะก็คือมันรอตรงนี้แหละ <laughs> แต่การ์ดจอนี้ก็แรงอยู่นะปกติเล่นในคอมเก่าอ่ะแบบ จะไม่ทันกันเลยนะ ในคอมนี้จะอืดมากๆเลย ต้องขอบคุณการ์ดจอ การ์ดจออะไรนะลูก จี ที เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์เนี่ย
เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ ที ไอ
เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ ที ไอ
เจ็ดห้าศูนย์
อ่าเจ็ดห้าศูนย์ ที ไอ ก็ด้วยความเสียดายการ์ดจอแหละถึงได้ซื้อคอมมา เสียดายมากๆ นี่เราไปดูที่โหมดไหนดี อ่าไปดูที่ยิมแล้วกัน ยิมอันนี้เรายังไม่ได้เล่น สำหรับการอัพยิมนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะไปให้ดูดีกวาดล้างก่อน อันนี้คือกวาดล้างไปนะ ก็พยายามเล่นให้ผ่านทุกด่านนะ พยายามให้มันเต็มสี่ดาวไว้ อย่างอันเนี้ยยังมีไม่เต็มใช่ป่ะ เราก็กดกวาดล้างแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปเล่นใหม่ แล้วเราก็มาอัพเนี่ย ตรงเนี้ยจะงงๆกันใช่ไหมเดี๋ยวเราอัพอ่ะ เราอัพประมาณนี้นะ อัพให้มันพอผ่านได้ก่อนนะครับ แล้วถ้ามาเหลือเศษอย่างเงี้ย เรามาดูก่อนแล้วมันขาดเท่าไหร่ อย่างเนี้ยมันใช้สองพันสิบห้าใช่ป่ะ แต่เรามีแล้วพันเจ็ดเราก็ไปย่อย ย่อยมาช่วย ให้มันได้สองพันสิบห้า อ่า ได้แล้ว นี่เราก็มาอัพต่อ นี่ครับ พอเราอัพแล้วเราก็ไปตีให้มันผ่าน อ่ะ ถ้าได้สามดาวเราแนะนำให้ไปตีนะ อย่ากวาดล้างนะ ถ้ากวาดล้างมันเสียสิทธิ์ตีไปเลยครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราเปิดได้ทุกยิมแล้วกวาดล้างได้ทุกยิมแล้วนะ แนะนำให้อัพไปทีละยิมให้ถึงเวลห้าสิบนะครับ ถึงเวลห้าสิบแล้วมันจะสามารถดู status ได้ พลังจะเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ เดี๋ยวตอนที่ถึงเดี๋ยวผมจะอัดคลิปให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็ไอดีนี้จะทำให้เห็น ว่ามันปั้น ไปยังไงแบบไหนนะครับ ปั้นไปพร้อมๆกันนะครับ ก็ไอดีนี้ วี ศูนย์นะ เล่นไปเรื่อยก็แท็กเล่นมั่งไม่เล่นมั่ง อย่างนี้มันบอกว่าเวลยิมเราต้องถึงสี่สิบใช่ป่ะ แต่ก็ลองตีได้เลยครับ ถ้าผ่านก็ดี ไม่ผ่านก็ได้ แต่ต้องดูว่าถ้าผ่านแล้วเราได้สี่ดาวหรือเปล่านะ ถ้าไม่ได้สี่ดาวเราก็ต้องกลับมาอัพอีกอะ แต่มีเกาะมันดีอย่างหนึ่งความโกรธมันขึ้นเร็วครับ มันก็เลยได้สี่ดาวง่าย นะเห็นนะได้สี่ดาว อ่าฮะได้สี่ดาวแล้ว ทีนี้เราก็ไม่ต้องกลับตีแล้วครับ เราก็ไปยิมอื่นได้เลย ก็คือพยายามตีให้มันได้สี่ดาวไว้อะ เดี๋ยวค่อยมารับแล้วกัน มาอัพอันนี้ไปก่อน เนี่ย พอเราเปิดยิมใช่ป่ะ เราก็จะเพิ่มเลเวลได้ ปั๊บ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  พอถึงเลเวลสิบเราก็สามารถใส่คอได้นะครับ คอ skill นี่นะ เสร็จแล้วเราก็ ไปอันอื่นต่อ ลืมให้ดูพลัง ตอนนี้พลังเจ็ด แสนกว่านะครับ อันดับอยู่ที่ ประมาณนี้นะห้าสิบกว่านะ ผมก็กดแก๊กมา ก็ถ้าตีก็น่าจะตีได้อยู่เนาะ ลองเลยไหมลองเลยดีกว่า แล้วอันนี้ผมเปลี่ยนทีมยังวะ เพราะผมยังใช้ดอนอยู่เลยนะ <laughs> อย่างที่เคยบอกที่อ่านนะไงยังไม่ได้เปลี่ยนทีมจริงด้วย ที่เคยทำในคลิปก่อนนะว่าดอนผมจะทำไปเป็นทีมรองนะครับ ตัวฮิวเขาเยอะ เราเล่นตัวฮิวเขาก่อน โอ้ยเกือบแย่ เห็นไหม มันจะระบาดตรงเขาฮิวเลย บินโชว์ไปปั๊บ เราจะตายก่อนไหม เขาจะตายก่อนแล้วอะ ไม่ตายครับ เรานี่แหละจะตาย นั่นไงว่าแล้ว กดยอมแพ้ไปเนาะ ตีใหม่ ตีใหม่ มาเปลี่ยนทีมก่อน เปลี่ยนทีมก็ใส่ตรงนี้นะ ไปใหม่ ใช่คนนี้ไหม จริงต่างว่าใช่แล้วกัน <laughs> จำไม่ได้ อ่า น่าจะใช่แหละ บึ้มไปก่อนหนึ่ง เผาเข้าไปแหม ใช้มิวสองตัวเลยนะ อันนี้คือ skill อะไร ฟื้นฟู เอช พี อันนี้ล้าง debuff แล้วก็ สะท้อน debuff อันนี้เป็นโจมตีนะครับ อันนี้เป็น skill heal เราก็เปิดนี่ก่อน debuff เป่ามิวตัวนี้ให้ตายไปก่อนเนาะ เอาให้ตายไปก่อนกดเราขึ้นเร็วอยู่แล้วครับ อุ้ยเกือบตาย แล้วเราก็ฮิวปั๊บ ไฟเผาเข้าไป อุ้ยเกือบตาย อ้าวเขาไม่ตาย ต้องซ้ำต้องซ้ำ ซ้ำจะตายไหม ไม่ตาย ซ้ำเข้าไปอีก ตายไหม โอ้ย ฮิวก่อนฮิวก่อน อ่า ผ่านได้ผ่านได้ผ่านได้ อ่า ผมยังอัพ skill แบบสนิทไม่เยอะนะ เอาแบบไอตัวเป็ดอะ มันก็เลยฮิวไม่แรง เอาไปอัพ skill อะ เนี่ยความสนิทยังไม่เต็มเลย เราเลยเยอะเลย skill ก็เพิ่งจะอัพได้ก็แก๊งก็แก๊ง อัพไปก่อน ที่บวกได้ไหม ยังไม่เต็มเอาไว้ก่อน แล้วก็โหมดอะไรอีกอะ อ่า โหมดนี้ โหมดนี้ผมแนะนำว่า ให้เล่นไปเลยนะ เก็บแต้ม จะแพ้จะชนะก็ช่างมันครับ เราเล่นเก็บแต้มไม่เฉยครับ ถ้าฟุกชนะก็ดีไปนะครับ เรียกโหมดสู้ข้ามเซิร์ฟนะครับ เพื่อเอา เหรียญแฟตนะครับ ก็ตีแพ้เรายังได้แต้มนะโหมดนี้ ได้ร้อยแต้มมั้ง แล้วก็สะสมแต้ม ให้ครบจำนวนของมันนะครับ เพื่อที่จะรับเหรียญแฟตนะครับ นะฟุกชนะก็ดีไป เนี่ยตอนที่ผมว่าเอามาทำเป็นทีมสองก็ เพราะการนี้นะครับ จากเวลเราน้อยกว่าพลังเหมือนเราจะน้อยกว่าใช่ไหม แต่เราอัดมิวไปเยอะไง <laughs> เนี่ยพอถึงคะแนนตรงเนี้ยเห็นไหมคะแนนของฉัน แปดพัน ถ้าครบ เก้าพัน เราก็จะได้เหรียญตรงนี้นะ นี่ครับถึงนี้บอกว่าให้ตีไปเลยจะแพ้หรือชนะก็ช่างมันครับให้ตีไปก่อน ถ้าได้อันดับด้วยมันก็ดีอ่ะ <coughs> มันจะได้ฉายาด้วยนะครับ อ่าพูดถึงฉายา เดี๋ยวไปให้ดู เพราะ อันเนี้ยเป็นที่ เขาแปลมาผิดนะครับ กดข้ามมาก่อนเนาะ จึงอยากเล่นให้ครบนะ ว่าวันหนึ่งทำอะไรมั่งประมาณเนี้ย แต่เวลามันจะน้อยนี่ก็สิบห้านาทีเข้าไปแล้ว แต่ไอดีระดับเนี้ย เวล ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเนี้ยเน้นไปที่ด่านข้ามเซิร์ฟนะครับ ผมแนะนำเลย มันจะทำตรงเส้นทางฝึกฝนนะครับ จะได้พลังค่อนข้างเยอะ ประดับอันนี้ผมยังมีน้อยอยู่เนาะ ยังไม่อยากรวมให้ดูเลย <laughs> รอให้มันเยอะๆก่อนแล้วกันนะ นะครับเดี๋ยวค่อยมาตีนะ อ่าตรงไหนนะที่ว่าจะให้ดู ลืมแล้ว ลืมแล้วแก้วตา ตรงไหนวะ อ๋อฉายาอ่า พอจะนึกออก นี่ครับฉายาตรงนี้ อ่ะไม่ใช่ตรงนี้สิ ต้องไปดูตรงนี้ ตรงภารกิจใช่ไหม อ่ะไม่ใช่ตรงนี้ ดูตรงไหนวะ อ่าผมลืมแล้วว่าเข้าตรงไหน <laughs> อ๋อนี่ความสำเร็จ ตรงนี้สู้ความเซิร์ฟอ่ะนี่เจอแล้ว นี่นะตรงนี้มันจะมีฉายาเห็นป่ะถ้าเกิดว่าเราถึง อันดับ ห้าพัน ตรงนี้นะจริงๆมันคือห้าร้อย ตรงนี้นะ เอ้ย เออคือห้าร้อย ถึงจะได้ตรงนี้นะถึงจะได้ฉายานี้เทรนเนอร์ระดับสูง แล้วก็มาอันนี้เป็นอันดับ อันดับร้อยนะครับ อันนี้ อันดับร้อย ได้เทรนเนอร์พิเศษนะครับ แล้วก็มาอันดับสิบ เทรนเนอร์หัวหน้ายิม แล้วก็มาอันดับหนึ่งนะครับเป็นเทรนเนอร์ขั้นเทพ ตรงนี้นะ เนี่ยนะ อันดับหนึ่ง อันดับสิบอันดับร้อยอันดับห้าร้อยนะครับอันนี้ศูนย์เขาเบิ้ลมาตัวหนึ่งนะครับเบิ้ลมาครบทุกอันดับเลย <laughs> นี่นะ ถ้าเข้าใจตามนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้คือรับอะไรอ่ะ อ๋อยิม ก็คงพอเข้าใจเนาะ อ่านี่ผมยังไม่ได้เล่นเลยนี่หว่า อันนี้ผมแนะนำกวาดล้างตรงนี้นะ เพราะมันได้สีม่วง สีม่วงจะใช้เยอะนะครับ แต่นี้เรายังไม่ได้ใส่อะ เพราะเรายังไม่มี skill สีส้ม มันใช้ up ซี ดี skill สีส้มนะ เนี่ยตรงเนี้ย ซี ดี skill ผมยังใส่ก้องแก๊งก้องแก๊งอยู่เลยนะ เนี่ยยังเป็นอย่างนี้อยู่เลย เห็นนะ ยังไม่ได้รีบใส่ครับ นะ ส่วนอาวุธประดับ อ่ะอันนั้นผมยังเป็นม่วงอยู่เลย ตอนนี้ผมก็ใส่เข้าไปเรื่อยๆ นี่นะ ลองรวมให้ดูสักทีก็ได้เนาะ ไปเปิดกล่องก่อน เผื่อได้สีทอง <laughs> เนี่ยนะกล่องประดับผมมีอยู่แค่นี้นะ กดใช้ไปเลยแม็กปั๊บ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  ใช้ไปอีก อ้าว กล่องเต็ม แล้วเราก็ไปรวม กดตรงประดับนี่ก็ได้นะ แล้วกดรวมประดับ สำหรับ วี ศูนย์ ที่เราจะรวมประดับนะ รวมจากสีฟ้านี่ใช่ไหม เราเลือก status ดีๆนะ เนี่ยตรงนี้เราจะกดค้างแล้วกดเลือกได้ เพราะเราจะไม่เน้นไปที่รีนะครับ อันนี้สี่กับสอง อันนี้สามกับหนึ่งแต่เป็น defense ทั้งคู่ อันนี้เป็นโจมตี นะเราเลือก ไอ้ status หลักให้มันได้ก่อนนะ แล้วเราค่อยเอาไปรวม อ่ะ กดผิด โอเคเลยอย่างนี้ นี่เราก็ใส่เสื้อเข้าไป เสื้อที่เราไล่ดูเมื่อกี้นะ โอ้นี่ speed สี่เลยเว้ย โอเคเราก็รวมเข้าไป ตรงนี้รวมจะใช้น้ำยาก็ได้นะ จะได้การันตีสีม่วง นี่นะ นะพอได้สีม่วงมาแล้ว เราก็มาดู status status จะเป็นแบบสีฟ้าเมื่อกี้นะ เห็นนะ แล้วก็มันจะมีเลเวลบอก อันนี้ของเลเวลหกสิบเก้า เลเวลเรายังไม่ถึงนะ ถ้าเกิดว่าเราจะรวม สีม่วงอะนะ เราก็ต้องดู status ดีๆก่อนนะ อย่างนี้ได้ เอส พี ซี ใช่ป่ะ เอาไว้ทำสาม orb ได้ อันนี้ใส่ไว้หนึ่งอัน แล้วก็ใส่สีม่วงอีกสามอันนะครับ อันนี้จะการันตีสีทองนะ เราก็เลือก status จากกากมา อันนี้หนึ่งอัน สองอัน สามอัน ดู status จากกากนะครับ สี่อัน โอเค อันนี้มันสามารถใช้น้ำยาผสมได้นะ จะการันตีสีทอง ถ้าเกิดเราไม่ใช้อะมันจะมีโอกาสติดแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็จะดวงครับ ประมาณนี้ครับ <laughs> เห็นนะ แล้วเราก็มาโยกใส่ อ้าวเราก็ได้ประดับทองมาอันหนึ่งเนี่ยหลักการรวมประดับจะอย่างนี้นะครับ ก็คือสีฟ้า จะไม่ใช้น้ำยา สีม่วงถ้ามีน้ำยาก็ใช้ไป แต่ส่วนใหญ่จะไม่ใช้นะครับ อาศัยเลือก status ประมาณนี้นะ เนี่ยเห็นไหมเราจะได้ status มาด้วย ส่วนอันนี้ผม drop มาได้ อันนี้ drop มาได้นะ อันนี้ก็คือ drop มาได้ มันจะมี ที่ลดเลเวลตรงนี้นะ เห็นไหม ตรงนี้มันจะลดจาก เลเวลหกสิบเก้าลงมาอีกสิบเอ็ดเวลนะครับ ก็คือเวลห้าสิบแปดก็ใส่ได้นะครับสำหรับประดับชิ้นนี้นะ เวลห้าสิบแปดก็ใส่ได้นะครับ ตรงนี้เหมาะสำหรับเอาไปทำเป็นประดับทองดำที่เวลเก้าสิบห้าถึงจะใส่ได้นะครับ สำหรับ ไอ ดี ใหม่เนี่ยเก็บไอ้พวกนี้ไว้ไอ้ที่ลดเลเวลนะ จะ โอเคกว่าครับ ส่วนประดับสีเขียวสีขาวอะไรเนี่ยเอาไปรวมซะ ถ้าทองเหลือนะ เอาไปตีบวกซะให้หมดนะครับ อ่าเห็นไหมก็พลังจะเพิ่มมาอีกหน่อยนึง ก็คลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ครับ พอจะ เข้าใจกันเนาะ สำหรับโหมดข้ามเซิร์ฟแล้วก็ โหมดสู้ข้ามเซิร์ฟนะครับด่านข้ามเซิร์ฟกับสู้ข้ามเซิร์ฟ นะครับแล้วก็เกริ่นเกริ่นประดับไปสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวไว้คลิปหน้า จะมาเล่าเรื่องประดับ ให้เน็ตๆเลยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม